หืม หืม
โย่ทุกคน วันนี้หญิงจะพาทุกคนมากินร้านในตำนานเชียงใหม่ ที่เปิดมานานเกือบร้อยปีแล้ว นั่นก็คือร้านข้าวซอยลำดวนนั่นเอง วันนี้หญิงพามาที่สาขาข่วงสิงห์นะคะ เขามีป้ายบอกที่มาของข้าวซอยด้วย เพิ่งรู้วันนี้เลยนะเนี่ย ว่าข้าวซอยเคยได้รับการจัดอันดับจาก Taste Atlas ว่าเป็นอาหารประเภทซุปที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบสอง และอาหารที่ดีที่สุดประเภทเส้นบะหมี่ในปี สองพันยี่สิบสาม โอ้โห ข้าวซอยก็เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย เมนูข้าวซอยของที่นี่เขามีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไก่ปลาหมูเนื้อก็มีหมดเลย
มีให้เลือกเยอะมากเลย
โหมาแล้ว หญิงสั่งเป็นข้าวซอยรวมและข้าวซอยปลานะคะ มีน้ำอัญชันมะนาวกับเก๊กฮวยด้วย
เครื่องเคียงเขาให้มาเยอะมาก ใส่ผักใส่หอม กินข้าวซอยต้องกินกับผักกินกับหอมนะคะ แล้วก็ต้องกินกับพริกเผาแบบนี้ หอมๆเลยค่ะ หืม มาค่ะ เข้าปาก หืม อร่อยมาก ข้าวซอยลำดวนเนี่ยเป็นข้าวซอยชื่อดังในเชียงใหม่นะคะ หญิงอะมากินบ่อยมากๆ แล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ต้องเคยมากินข้าวซอยลำดวน ถ้าไม่มานี่พลาดแล้วนะ มีเนื้อด้วย อืม เนื้อละลายในปากมากเลยอ่ะ อร่อย เดี๋ยวมากินข้าวซอยปลากันนะคะ ขอบอกเลยว่าข้าวซอยปลาเนี่ยหากินยากมากๆ แต่ว่าที่นี่มีด้วยนะ อืม ปลานุ่มมากไม่คาวเลย
วันนี้หญิงมากินแล้วพอดีเห็นป้ายหน้าร้านอ่ะเขามีกิจกรรมเปิดตัวข้าวซอยลำดวนแบบซองแล้ว เดี๋ยวหญิงจะให้ทางร้านเขาลองเอาไปทำดูนะคะ ว่ารสชาติจะเหมือนกับที่เรามากินที่ร้านหรือเปล่า มาแล้วค่ะข้าวซอยที่หญิงให้เขาไปทำมา เดี๋ยวหญิงจะแกะให้ดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่นะคะ เปิดมาก็จะมีเส้นข้าวซอยแบบนี้ แล้วก็มีเครื่องข้าวซอย แล้วก็มีเครื่องปรุง นี่ อู้ชิมน้ำก่อน อืม อร่อย เส้นข้าวเหนียวนุ่ม
<laughs>
กินเสร็จแล้วค่ะ หญิงซื้อแบบกึ่งสำเร็จรูปกลับบ้านไปด้วยสี่ห่อ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย